จากแบบที่คิดไว้ แนวนี้ก็คือ พื้นนะครับ เส้นนี้ อันนี้คือแนวดิ่ง แนวดิ่งครับผม วัดมาได้เจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบเซน นี่ออกไป พื้นนี่ออกไป เจ็ดสิบห้านะครับ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบนี้ผมก็หารสี่ ได้สามช่อง จากพื้นไม้นะครับ ไม้บนนี้ ที่ผมทำนี้สามขั้นนะ นี่ไม้ผมหนาหนึ่งนิ้ว ขั้นบันได สามขั้น ช่วงนี้ก็จะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กวาง ใต้ไม้ และจากพื้นล่างนี้ผมก็จะลงไปเพื่อปูกระเบื้องอีก นี่ จากแบบเราก็มาตัดเหล็ก เพื่อรอง ไม้นะครับ ตามขั้น บันได ตัดตามแบบองศาที่ขีดไว้เขียนไว้ แบบนั้นครับ หลังจากทำได้ข้างหนึ่งแล้ว แล้วก็แบบตัวนั้นข้างหนึ่งมาทำอีกข้างหนึ่งครับ ให้เหมือน เป็นแบบเดียวกัน คิดว่าจะได้ไม่เพี้ยนเยอะ ไม่คลาดเคลื่อนเยอะ ก๊อปไปเลย สองข้าง เมื่อได้สองข้างแล้วเราก็มาประกอบ ประกอบเน้นและเน้นบนและล่างนะครับ ขั้นบนกับขั้นล่าง แล้วก็ใส่ตัวกลาง ขวางอีก แล้วจะยกไปทั้งชุดไปติดตั้งทั้งชุด ขั้นบันไดก็จะประมาณนี้ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะ รวมเป็น จบเลยแบบ เอาไม้สังเคราะห์มาใส่เลยนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมเต็มนะ ก็เลยกระจัดปัญหาหลายเรื่องไปก่อน ก็เลยรวบรวมคลิปนี้สรุปไปเลย ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ